ศิลปะเป็นยา รักษาใจ ศิลปินเป็นคนปรุงยา คุณอาจจะต้องหารูปที่หรือหางานที่แบบ ไปเยียวยาใจคุณให้ถูกคนด้วยนะ มันเป็นแบบนั้นน่ะศิลปะมันคือยารักษาใจ แต่ศิลปะไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะไม่ใช่เรื่องจำเป็นที่จำเป็นมันไม่ใช่ปัจจัยสี่ศิลปะไม่ใช่ปัจจัยสี่มันไม่ใช่อาหาร เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ที่อยู่อาศัยและไม่ใช่ยารักษาโรคแต่ในสี่อย่างนี้ ต้องมีศิลปะหมดเลย ไม่งั้นชีวิตอยู่ก็จะแห้งแล้ง มันก็อาจจะเป็นเรื่องจำเป็นก็ได้นะ <laughs> เป็นปัจจัยสี่ก็ได้นะเพราะเป็นยารักษาใจ พูดถึงความสำเร็จ ความสำเร็จครูปานว่า ความสุขสำคัญกว่าความสำเร็จ สำหรับเรานะ เราว่าความสุขสำคัญกว่า ถ้าคำว่าสำเร็จของเราคือการที่ไปถึงสิ่งที่เราใฝ่ฝันไว้หรือชีวิตที่ดีหรืออะไร ก็ครูปานก็คิดว่าครูปานก็สำเร็จใช้ได้ แต่สิ่งที่เหนือไปกว่านั้นคือเรามีความสุขในชีวิตของเราทุกๆวันในแต่ละวันอย่างนี้ด้วยนะในแต่ละวันด้วยนะ คำนี้แม่ครูปานเป็นคนพูด แม่บอกว่า ก็ บอกว่าตอนนั้นเราอยากมีลูกเนาะเราบอกว่าเราแม่เขาอยากให้เรามีลูกเราก็บอกว่ามันลำบากนะแม่เลี้ยงลูกมันจะยังไงอะ แม่บอกว่า เธอก็เลี้ยงเป็นวันๆอ๋อมันทำให้เรารู้ว่าเราควรจะมีความสุขเป็นวันๆค่อยๆไปทีละวันอย่าไปแพลนอะไรในข้างอนาคตความกังวลในอนาคตมันจะทำให้เรานอนไม่หลับ มันทำให้เราชีวิตเราไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นก็เลยใช้คำแม่พูดบอกว่าใช้ชีวิต เป็นวันๆ เคย มีวันหนึ่งอ่ะเคยไปโชว์งานที่สิงคโปร์เนาะ ขึ้นไปชั้น60นะแล้วก็ขึ้นไปชั้น60แล้วก็มีแต่คน มีสตางค์เต็มไปหมดเลยเจ้าของโรงแรม60แห่งทั่วโลกอะไรอะไรเป็น black card ของ Amex เนาะ ก็ทุกคนก็แต่งตัว dress up นะ ใส่สูทผูกไทใส่ evening dress มากินข้าวแล้วก็มาฟังงานเราอธิบายงานศิลปะแล้วก็ซื้อรูปเรากลับบ้านแล้วก็นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วเราก็หั่นสเต็กแบบ เนียนที่สุดอร่อยที่สุดในชีวิตนะกินขนมปังนะแกะออกมาบริออชหอมแบบอร่อย วันรุ่งขึ้น กลับบ้านที่บุรีรัมย์ ก็นั่งเครื่องบินไปลงบุรีรัมย์เสร็จแล้วตอนเย็นก็ไปนั่งปูเสื่อ กินข้าวเหนียวจกปลาร้ากับแม่ตำส้มตำทำปลาย่าง ริมคันนา มดกัด ถามว่าอะไรคือความสำเร็จอะไรคือความสุข มันอยู่ด้วยกันมากๆเลยครับมันอยู่ด้วยกันเลยแล้วครูปานเป็นคนที่ เราเข้าใจอะว่าเราอยู่ตรงไหนก็เล่าเรื่องนี้ ให้คนฟังก็คือมี อาจารย์ปิงมากินข้าวที่บ้านเนาะ อาจารย์ปิงก็บอกว่าครูปาน อาจารย์ได้ฟังเรื่องครูปานแล้วอาจารย์ประทับใจนะแต่อาจารย์จะบอกว่า มันเหมือนคนที่ ปีนเขาเอเวอเรสต์อะ ปีนสำเร็จแล้วอะ คุณจะอยู่บนยอดเขาไม่ได้ คุณต้องกลับมาที่พื้นดิน เพราะอยู่บนนั้นมันไม่ใช่ที่จะอยู่ สมมุติว่าเราไปคิดว่าโอ้ยเราสำเร็จตรงนู้นแล้วแล้วเรากลับบ้านไม่ได้เราแบบฉันแบบว่ามีอีโก้จัดฉันเป็นศิลปินใหญ่ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะ เพราะตัวตนที่แท้จริงของคุณคืออยู่ตรงนี้ ไม่ใช่คอนเซปต์ ครูปานจะเรียกมันว่า message ที่เราอยากจะบอกออกไปอะ นิทานอีสปคือ เราอ่านตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็ทุกครั้งที่เราอ่านจบมันก็จะมีคำสอนอยู่ในนั้น ซึ่ง เป็นประเด็นที่ดีมากว่ามาบอกว่าลูกครูปานเหมือนนิทานอีสปเนี่ยไม่เคยมีใครบอกแต่ว่าเราก็จะบอกว่า ในงานศิลปะแต่ละชิ้นน่ะ มันมีเมสเสจที่ จะบอกคน บางทีนะเราดูว่ารูปนี้สวยๆนะ หรือแม้กระทั่งแบบรูปที่ครูปานวาดอย่างเงี้ยนิ่งๆสวยๆมีดอกไม้มีอะไรเงี้ยแต่มันคือการตีความของเรา ว่ารูปนี้บอกอะไรกับคุณ แล้วก็รูปครูปานทั้งหมด เป็นรูปที่บอกว่า คนเรามีความสุขได้ ในทุกโมเมนต์ ของชีวิตเรา นะเราครูปานอยากเห็นคนที่มองเห็นความสุขนะในทุกอย่างได้ แม้ว่าจะมีทุกข์เราก็ สามารถมองมันไปอีกอย่างหนึ่งได้ นิทรรศการ Cocoon อันนี้นะครับ Cocoon เนี่ยครูปานเริ่มต้นครูปานวาดมาจากเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กนักเรียน5 ขวบใส่ hood มาโรงเรียนน่ารักน่ารักพอวาดเสร็จใช่ไหมครับเราก็เลย keep character อันเนี้ย เอาไว้แล้วก็วาดไปเรื่อยๆวาดไปเรื่อยๆแต่ละตัวจะไม่มีแต่ไม่เหมือนกันเช่นตัวนี้ใส่ hood สีเขียวคนนี้ใส่ hood สีส้มคนนี้ใส่ hood สีแดงซึ่งครูปานอยากให้หมายถึง คนต่างๆนานา เราทุกคนเคยเป็นเด็ก มันคือตัวแทนความเป็นเด็กของเรา และครูปานเชื่อเลยว่า เด็กทุกคนน่ะยังอยู่ในตัวเรา แล้วความสุขมันก็ยังอยู่ในตัวเรา เหมือนกัน อันรูปนี้ชื่อว่าโคคูนบอนไซโคคูนบอนบอนกับบอนไซเนาะ รูปนี้ครูปาน วาดขึ้นมาเพราะว่า มีประโยคหนึ่ง ที่ครูปานได้ยินมาแล้วชอบมากคือ ชีวิตมันเล็กนิดเดียว ปัญหาจะใหญ่ไปได้อย่างไร นะ เพราะว่าเราก็มานั่งคิดว่าชีวิตคนน่ะอยู่ไม่ถึง100 ปี เนาะ ชีวิตคนถ้าเทียบไปแล้วสเกลของโลกและสเกลของคนสเกลของจักรวาล เราเป็นแค่ ฝุ่นเล็กๆนะเราเป็นแค่ฝุ่นเล็กๆในจักรวาลเท่านั้นเองแล้วก็ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนตัวเล็กมาก เวลาที่มันมีปัญหาชีวิตหรือเวลาที่แบบเราทุกข์เวลาที่อะไร มันคือนิดเดียวอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวเราก็ ต้องจากกันไปวันหนึ่ง นั่นแหละครับแล้วเสร็จแล้วก็เลยครูปานก็เลยเอามาวาดเป็นโคคูนตัวเล็กๆที่มองบอนไซ มองบอนไซเนี่ยบอนไซโคคูนเนี่ยคิดว่าบอนไซอ่ะใหญ่แล้ว แต่จริงๆแล้วบอนไซก็คือต้นไม้เล็กๆถ้าเทียบกับต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ ก็เลยเป็นที่มาของโคคูนบอนไซ